สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ สมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่ๆ ในงวดของวันที่ 1 นะคะ วันนี้วันที่ 1 เนาะ เดือน 6 2568 นะคะพี่ๆ ก็เริ่มต้นเดือนใหม่นะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ๆ สมาชิกนะคะ ที่มารับชมแนวทางวันนี้นะคะ รัฐบาลไทยสายด่วนนะคะ ขอให้มาตัวเน้นตัวเจาะนะคะพี่ๆ ก่อนไปรับชม น้องแอดก็ฝากคำเตือนเช่นเคย แนวทางนะคะ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆ ทุกชนิด รับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น แล้วก็ท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะพี่ๆ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ อันนี้ก็เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านที่มาติดตามนะคะ รับทรัพย์นะคะ ขออภัยเนาะ รับทรัพย์รับโชคกันนะคะพี่ๆ วันนี้ขอให้ปังๆ เฮงๆ นะคะ วันนี้รัฐบาลไทยนะคะพี่ๆ น้องแอดได้เด่นไปที่ 4 ได้เด่นไปที่ 4 นะคะพี่ๆ เด่นไปที่ 4 แล้วก็ 7 47 นะคะ 47 แล้วก็ 8 นะคะพี่ๆ ตัวที่น้องแอดชอบในวันนี้นะคะ ส่วนท่านใดชอบวิ่งรูดนะคะ วันนี้น้องแอดให้ 4 ก็ขอให้แนวทางมาก็แล้วกันนะคะพี่ๆ เดี๋ยวมาดูตัวเน้นนะคะ เน้นไปที่ 48 48 47 48 47 43 นะคะพี่ๆ ตัวเน้นของเรานะคะ แล้วก็ 78 นี่ตรงเลขดังนะคะ ขออภัยเนาะที่ตรงเลขดังนะคะ แต่น้องแอดไม่ให้นะคะพี่ๆ น้องแอดให้เป็น 7
บ้านเราบิตคอยน์รอบสนามใช่ไหม
70 นะคะพี่ๆ ตัวกันนะคะพี่ๆ ดูตัวกันนะคะ ตัวกันก็ไม่แน่นะคะพี่ๆ 29 นะคะ ตัวกัน 29 กับ 26 นะคะพี่ๆ ก็จะแหวกแนวหน่อยเนาะ ชุดกันนะคะ สำหรับแนวทางนะคะ วันนี้เม็ดเดียว 3 ตัวน้องแอดให้ไป 8 4 7 นะคะ ตัดเล่นก็เป็น 84 87 78 87 นะคะ แล้วก็ 48 นะคะ 47 เนาะ ก็ขอให้มาในตัวที่น้องแอดจับให้ก็แล้วกันนะคะพี่ๆ ชื่นชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ น้องแอดก็ไม่รู้ว่าจะมาในตัวไหนเนาะ ก็คำนวณไปตามสูตรนะคะ ขอให้มาเด้งๆ ปังๆ ก็แล้วกันนะคะ สำหรับสายด่วนนะคะ แนวทางวันนี้ขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ